เมนูวันนี้นะคะ เราจะทำต้มข่าไก่สไตล์ดิฉันเองนะคะ อาจจะไม่เหมือนใคร เพราะว่าเราต้องมีการประยุกต์สูตรให้ฝรั่งกินได้ด้วยค่ะ ก็จะมีหอมแดงใส่ขิงแทนข่านะคะ ต้นหอมค่ะ มะนาว มะเขือเทศ ไก่ แครอท แล้วก็มีกะหล่ำปลีค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการใส่กะทิค่ะ ทำน้ำซุปเยอะๆ กะทิของสวีเดนถ้าเป็นแบบนี้คือมันเหมือนผสมน้ำมาพร้อมนะคะทุกคน ล้างกล่องกะทินิดนึงเอามันให้หมดค่ะ เราปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วเห็ดหอมนะคะ รสดีรสไก่ค่ะ ใส่หอมแดงนะคะ กับ ขิงค่ะ หน้าร้อนถ้าใส่ขิงแล้วมันก็จะแบบน้ำซุปมันจะออกร้อนๆนิดนึงค่ะ สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย กะทิมันจะมีส่วนที่คล้ายๆกับครีมนะคะ แข็งตัวก็คนให้กะทิแตกเป็นน้ำนะคะ ใส่พริกแบบไม่หั่นนะคะ สามีไม่กินเผ็ดค่ะ รอให้กะทิเริ่มอุ่นนะคะ ไม่ต้องแตกมัน ไม่ต้องเดือดนะคะ นี่เริ่มอุ่นแล้วนะคะ ใส่ไก่กับแครอทค่ะ แครอทเป็นส่วนที่สุกช้านะคะ ปิดฝาหม้อไว้สัก 2 นาทีค่ะ เติมมะเขือเทศและแครอทค่ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ กะหล่ำปลี สำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักก็ไม่ต้องใส่ผักนะคะ สามีก็ไม่ชอบกินผักนะคะ แต่ภรรยาชอบกินผักค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็คือเปื่อย ผักเปื่อย แล้วก็ไก่นะคะ ต้มกับน้ำกะทิ ส่วนคุณสามีนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อนว่ามันเปรี้ยวพอไหม ฝรั่งเขาไม่ชอบกินอาหารรสชาติที่มันโดดๆ โอ้ พูดแบบนี้เดี๋ยวมีดราม่าอีก สามีวันนะคะ <laughs> ไม่ชอบกินอาหารที่มันมีรสชาติโดดๆ มันต้องแบบนวลๆค่ะทุกคน ใส่ให้มันเปรี้ยวด้วยมะเขือเทศ เท่านี้คือพอเลยนะคะ ส่วนคุณสามีกินแบบนี้ค่ะ เขากินซุปไม่เป็นค่ะ สอนให้ซดน้ำแกงแล้วเขาซดไม่เป็นนะคะ เราจะต้องตักให้เฉพาะไก่และผักค่ะ แล้วก็เอาน้ำซอสนะคะ น้ำซุป น้ำกะทิ ราดบนข้าวค่ะทุกคน สามีใครสามีมันเนาะ สไตล์ใครสไตล์มันแล้วกันค่ะตรงนี้ เขากินแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่กินใส่ในถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยให้ซดน้ำแกงบอกเขาว่าซด สามีวันเป็นคนที่ใช้ช้อนซดไม่เป็นค่ะ แต่เขาจะกิน ก็ต้องให้ไก่เขาเยอะๆ ส่วนเรากินผักค่ะทุกคน Mat er klar du. เนี่ยนะคะ เขากินแบบนี้ค่ะ ที่เหลือก็คือเอาน้ำซุปนะคะ ใส่ข้าว ขิงก็ต้องไม่ให้เขานะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือจานของคุณสามีค่ะ ส่วนของเรากินแบบนี้ เอาซุปเยอะๆ แต่เราจะใส่พริกป่นแล้วก็บีบมะนาว แล้วก็ใส่ อุ้ย ลืม ทุกคน ลืมใบหอมซะงั้น <laughs> โอเค ใส่ของเราเลยแล้วกัน แล้วก็บีบมะนาวใส่เพิ่มนะคะ น้ำซุปเยอะๆค่ะ แล้วก็เผ็ดๆเปรี้ยวๆประมาณนั้นนะคะ เพิ่มน้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จานเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รสชาติจัดจ้าน สีสันจัดจ้านจ้า ต้มข่าไก่ค่ะ